สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto ครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคมแล้วนะครับ ก็ เมื่อวานก็มีประกาศประกาศตัวเลขสำคัญไปนะวันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของตัวทองคำเพิ่มเติมกัน ราคาก็ ลงมาตามแผนที่ให้ไว้เมื่อวานอยู่นะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าราคามีโอกาสลงมาทดสอบตรงนี้แล้วมันอาจจะมีอีก segment หนึ่งนะเมื่อวานมันมีการพุ่งขึ้นแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็มีการดีดตอนนี้ยัง sideway อยู่ นะใครที่ได้เข้าก็ผมก็ได้มีการโพสต์ต่อว่าอาจจะมีการ take กำไรไปก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมองว่ามีโอกาสลงต่อเดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูว่ายังคงมองมุมมองแบบนั้นได้อยู่ไหมนะครับ ประมาณนี้ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดนั้นเดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียด อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟ ทองคำคร่าวๆก่อนนะครับ ทองคำคร่าวๆก่อน ในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะดูกันแบบเร็วๆนะในรายละเอียดภาพ มุมมองของคลื่นต่างๆ เราพูด ไปแล้วในคลิปของเมื่อวานนะใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมก็ ลองไปย้อนคลิปของเมื่อวานดูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้หลักๆ ถ้าเราดูเราตามเคส ของการลงของขานี้อยู่ นะครับ ถ้าเรา time frame month เนี่ย ตรงนี้มันเป็นเรายังไม่รู้นะชุดนี้จะเป็นการ rebound ไปต่อหรือเปล่า แต่ถ้า segment อ่ะเดือนนี้ปิดแดงเนี่ยอ่ะน่ากลัวนะมีโอกาสที่จะพักตัวลงต่อ หมายความว่าไอ้ขาเนี่ยอาจจะยังลงไม่จบ ซึ่งตรงนี้อาจจะลงเป็นการจบของที่เราตามคือการจบของคลื่นห้า จบไปแล้ว หรือว่าสี่ยังไม่จบนะครับ ที่เรากำลังตามกันอยู่ ในในขณะนี้นะครับ หรือว่าช่วงนี้เป็นโครงสร้างของนอนขา A นะครับ ก็คือตรงนี้คือ B แล้วนี่คือ อ่ะตรงนี้คือขา A ที่ที่ขึ้นต่อนี่คือ X ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากัน เพราะฉะนั้น พอเราดับไปดู time frame week ต่อแล้วเนี่ย โครงสร้างชุดนี้เราเห็นแล้วว่ามันเริ่มมีการแบ่งท่อนก็คือเริ่มมีราคาเริ่มมีการ rebound เห็นไหม เริ่มมีการ rebound เราก็เลยมาตามชุดนี้ต่อว่า ชุดเนี้ย มีโอกาสเป็นอะไรต่อ ซึ่งตอนนี้แบ่งออกได้สองเคสนะในภาพระยะกลางเนี่ยก็คือย่อเพื่อไปต่อตามเทรนใหญ่ก็ได้นะ ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างของ เดิมที่เราตามเป็นนอนก็ได้ A B C X A B C แบบนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแค่ โครงสร้างของขาที่ห้าที่ไม่จบก็คืออาจจะเป็นการแบ่งแยกเป็นขึ้นหนึ่ง นะครับ ขึ้นหนึ่งนะครับแล้ว A rebound B แล้วนี่คือ C fail ใช่ไหม จบขึ้นสองแล้วก็วิ่งขึ้นขึ้นสามก็ได้อ่ะอันนี้คือเป็นเคสในการมองขึ้น นะครับ แล้วก็ส่วนเคสของการมองลงก็คืออาจจะเป็นห้าอาจจะจบตรงนี้ไปแล้วหรืออาจจะเป็นสี่ที่ไม่จบอ่ะอ่ะ เดี๋ยวผมเคยบ้าที่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ segment เนี้ย ตอนนี้เรามองมองมองอยู่ที่รอบของการ rebound นะโครงสร้างยังมีโอกาสที่จะ sideway หรือว่า rebound ต่อได้อยู่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคา rebound กลับขึ้นมาจากราคาที่มีแรงขายลงไปเนี่ย ถ้าเราวัดเทียบอ่าแรงซื้อนะครับ โดยใช้แนว Fibo เป็นตัววัดเนี่ย กลับมาได้ประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามาครึ่งหนึ่งกับจากที่ขายไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับ ซื้อกลับมาครึ่งหนึ่งก็แปลว่าถ้าอย่างเงี้ย ยังเข้าเกณฑ์ของซิกแซกนะ ถ้าเป็นซิกแซก ถ้าตรงนี้เป็นคลื่นปรับเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับตัว ลงแรงได้นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นบริบท ของโครงสร้างถ้าเป็นขา C ก็ เดี๋ยวเราดูกันต่อ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามดูชุดนี้นะครับ ผมก็ได้ดูว่าชุดนี้ถ้ายังเป็นเทรน ที่ดีอยู่มันก็อาจจะทำให้อ่าราคามีโอกาสพักตัวลงต่อนะครับ เราเห็นแล้ว week เนี่ย มีการพักตัวมาหนึ่ง segment สอง segment แล้วเนี่ย ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน segment ที่สาม นะครับ อยู่ใน segment ที่สามเดี๋ยวเราไปไล่ดู time frame day ต่อครับ พอเรา drop มาดู time frame day นะครับ time frame day เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน segment ที่สามใช่ไหม ถ้าเราดูจาก week เนี่ย เหมือนมันเป็นชุดเดียวกันนะครับ ชุดเนี้ย แต่ถ้าดูจาก day มันมีการแยกนะครับ ก็ยังเป็น segment ของเทรนขาลงอยู่นะครับ เทรนขาลงอยู่ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเราตามเป็นภาพ ของการลงนะครับ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้เราเห็นแล้วว่ามีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment เมื่อวานก็เลยตามเนี่ยเป็น segment ที่ห้า ซึ่งก็ถามว่ามีโอกาสจบไหมมีนะ เนี่ย ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณของการกลับตัวมาแล้ว ถ้าวันนี้ปิดเขียวได้นะ อ่าสัปดาห์หน้ามีลุ้นเลยที่อาจจะเป็นการกลับตัวหรือ rebound ได้ นะครับอย่างน้อยอาจจะ rebound ได้สักเที่ยวหนึ่ง เพราะนั้นถ้าตัวนี้เป็นเทรนขาลงอยู่ ตัวนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างของขา C ใช่ไหมที่เราตามคือ B ลงก็เป็นขา C ตัวนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งหรือ A นะครับ เพื่อ rebound สองหรือ B เพื่อลงสาม หรือ C ต่อนะครับ อันนี้กรณีที่เป็นเทรนขาลง ส่วนในภาพขาขึ้นตรงนี้อาจจะเป็นอ่าคลื่นหนึ่งในของ cycle ใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นขา A ก็ได้ แล้วเนี่ยจะเป็นสอง หรือ B เพื่อเตรียมวิ่งขึ้นสามนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะรู้ได้ยังไงก็ ต้องรอไล่โครงสร้างในภาพใหญ่มาอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ โครงสร้างในภาพใหญ่ผมให้น้ำหนักของเคสของการลงต่ออยู่นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวโครงสร้างย่อยมันก็จะมี ตัวที่ทำให้เราสังเกตหรือพอพอคาดเดาได้ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกถ้าเราจะ bet ถ้ามันมีการขึ้นต่อเราก็ถือต่อได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องขาย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามเทรนขาลงชุดนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้มีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment นะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ย ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน segment สุดท้ายนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะจบแล้วนะ ใช้คำว่ามีโอกาสนะ ถ้าเราเริ่มมีแท่งเทรนกลับตัว อ่า ถ้าชุดนี้จะขึ้นต่อก็เป็นการย่อที่อาจจะครบลูปแล้วก็อาจจะพร้อมที่ที่จะขึ้นนะครับ เรา drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมงต่อครับ จากโครงสร้างชุดนี้เราก็เลยแบ่งท่อนของขาลงชุดนี้อีก ถ้าเรามองว่าเป็น A B C D E ใช่ไหม ในรูปแบบของอ่าริมของ triangle ชุดเนี้ย เนี่ย ตัว diagonal ถ้าเอฟเฟกของมันถ้าจบจริงๆก็ถ้าเป็นตัว diagonal อาจจะ completely ที่ฐานตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแค่ leading ก็อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ อ่ะทีนี้เราก็ลองไปดูโครงสร้างใหญ่เนี่ยมันเชื่อมกับอะไรนะครับ ถ้าเกิดมองเป็นเทรนขาลงก็อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ แต่ถ้าเป็นขาขึ้นก็ มองเป็น diagonal นะครับ มีโอกาส completely ที่ฐานแล้วก็ขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วค่อยลงก็ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้แปลก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมมองเลยมองว่า downside ในการลงน่าจะจำกัด upside ในการขึ้นเริ่มมีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชุดเนี้ยณณตอนณหน้างานตอนเนี้ย ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีหนึ่งสวิงสองสวิงสามสวิงตอนเนี้ยราคาก็เมื่อวานเนี่ยมันมีการทิ้งไส้มาที่เป้าที่เราวางไว้เรียบร้อยแล้ว มีโอกาสที่จะจบได้นะแล้ว size degree ตรงนี้เริ่มมีความใหญ่นะ เริ่มมีความใหญ่แต่ว่าแรงซื้อยังน้อยอยู่ครับแรงซื้อยังน้อยอยู่ ถ้ายังกลับมาเบรกแนวนี้ไม่ได้ครับ ประมาณหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับระวังการปรับตัวพักตัวลงต่อนะครับ ถ้าไม่เบรกหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เพราะอาจจะเป็นการ confirm ว่าตัวนี้อาจจะยังมีอีกโครงสร้างอีกชุดหนึ่งก็คืออาจจะเป็น A B C นะครับแล้วตัวนี้อาจจะเป็นการดีดของขา x นะครับเนี่ย x A B C นะครับ x แล้วอาจจะมีลงขา A B C คราวนี้ลงแรงเลยนะลงมาได้อีกชุดหนึ่งเลย นะครับหรืออาจจะเป็นขา C ที่ยังไม่จบอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ต่อ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าขา C เนี่ยมีโอกาสที่จะจบที่ low นี้แล้วนะถ้าเราเทียบอ่ะ period ของชุดเนี้ย แต่ตรงนี้น่าจะเป็นคนละ cycle อาจจะเป็น X ได้อยู่ครับเพราะฉะนั้น อ่ะขา buy อาจจะระมัดระวังนิดนึงนะถ้ายังไม่ได้เบรกตรงนี้ผมมองว่ายังมีความเสี่ยง อาจจะลงต่ออีกนอนอีกชุดหนึ่งหรืออาจจะเป็นโครงสร้างของ segment ที่ห้าซึ่งเนี่ยจะเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment และเนี่ยจะเป็น segment ที่สี่ เพื่อลง segment ที่ห้าได้อยู่เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า อ่ะให้เมื่อวานเลยมีการให้ take ด้วยเหตุผลนี้แหละครับที่มีการให้ take ไปก่อนว่ามองว่าเทรนยังมีโอกาสลงได้ต่อ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยให้แผนการเทรดแบบง่ายๆวันนี้ก็คือถ้าราคานะครับ ไม่ได้เบรกแนวต้านตรงนี้ครับก็คือประมาณหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะอ่ะผมมองว่ามีโอกาสลงต่อเพราะฉะนั้น ถ้าตรงนี้นะครับไม่ผ่านนะครับมีโอกาสลงต่อใครที่ ไม่มีของนะจะไล่ sell ก็ใช้ตรงนี้เข้าแล้วก็ใช้ high เนี่ยเป็นจุด cut ได้นะครับ ประมาณเจ็ดเหรียญนะครับแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากรับความเสี่ยง อยากจะรอดูก่อน ผมมองว่าอ่าตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเด้งได้นะแต่มีความเสี่ยงนะถ้าหลุด low อย่างที่ผมบอกมันเป็น segment ที่สามเนี่ย แนวรับที่น่าสนใจจริงๆจะอยู่ที่โซนนี้ประมาณหนึ่งเก้าสองศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เป็นโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะมีโอกาสที่ราคามีโอกาสที่จะเด้ง หรือกลับตัวแรงๆที่โซนนี้ได้อยู่ถ้าเป็นโซนนี้อาจจะ bet ในการวางเงินสู้แล้วผมมองว่าตรงนี้หนึ่งโซนแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งโซนแล้วลุ้นการ เด้งกลับตัวสักรอบหนึ่งส่วนแนวรับระยะสั้นตรงนี้จะเด้งหรือไม่เด้งก็ได้นะครับอาจจะลงมาเลยก็ได้หนึ่งเก้าสองเก้าถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับอาจจะมีเด้งก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดแนวรับสำคัญเลยลึกๆเลยจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เนี่ย หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับกลมๆแต่ผมมองว่าแค่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ น่าจะมีโอกาสเด้งหรือกลับตัวได้แหละอย่างน้อยๆก็อาจจะได้รอบของหนึ่งชั่วโมงสักเที่ยวหนึ่งหรือว่าสี่ชั่วโมงเลย นะครับ ส่วน แนวต้านนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะจังหวะในการ follow buy นะครับ follow buy ไปลุ้นเป้าโซนด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น target ในการขายของหน้า buy นะ หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าห้าแปด ถึง หนึ่งเก้าหกห้า นะลุ้นกลับตัวถ้าเกิดว่ามันเบรกขึ้นไม่ได้แต่ถ้าเบรกไม่ได้ อาจระวังการการลงต่อ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะมาเล่นหน้า sell หรือหน้า short ส่วนตัวอาจจะมองว่าตรงเนี้ยก็พอลุ้นอาจจะเล่นสั้นๆได้นะอาจจะเข้าสั้นๆไม่ได้เยอะนะครับ มีโอกาสที่จะย่อเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะกลับตัวแรงๆได้อยู่นะครับถ้าไม่มีแท่งกลับตัวเลยระวังการดีดแรงๆได้เลย นะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะมีการย่อสั้นๆได้สำหรับใครที่จะ short หรือ sell นะครับประมาณนี้สำหรับแผนทองคำก็หวังว่า จะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์อ่าไม่มากก็น้อยนะครับก็ใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะตอนนี้เรามีไลน์กลุ่มพูดคุยแผนอยู่นะครับเลื่อนไปที่ด้านล่างของจอนะครับ กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับ กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมและเลื่อนมาที่ด้านล่างนะจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนนะตรงนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ถึงการเข้ากลุ่มนะว่าเงื่อนไขยังไงนะครับในกลุ่มก็จะมีอะไรบ้างมีในส่วนของแผนของทองคำอัปเดตเป็นคลิปวิดีโอมุมมองของการเทรดสถานะคลื่นนะครับรวมถึงแผนของ Crypto ให้ด้วย นะครับแล้วก็ในส่วนของใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีอยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำก็สามารถคลิกที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันก็สามารถแจ้งย้ายไปทางแชทของทาง exness ได้ นะครับที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งสามแปดสาม นะครับหรือทักเข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง ไลน์ แอดได้นะครับมีอะไรสงสัยหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับโชคดีมีกำไรในการเทรดสำหรับคืนนี้แล้วก็พักผ่อนในวันหยุดอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่เทรดทองคำนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ